ก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับ TradeRider ในคลิปนี้เนี่ยเรานะคะก็จะมาทำการถอนเงินกันค่ะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเราได้ทำการฝากเงินกันไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งตอนฝากเงินเนี่ยเรานะคะได้เจอปัญหาก็คือว่ายอดเงินมันไม่ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน แต่พอแอดมินนะคะได้ล็อกเอาท์ออกไปแล้วล็อกอินเข้ามาใหม่นะคะ ยอดเงินก็ขึ้นแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ฝากเงินแล้วแล้วยอดเงินยังไม่ขึ้นนะคะ ก็ลองทำวิธีนี้ดูก่อนได้นะคะ ระบบอาจจะ delay นิดนึงนะคะ ในการแสดงยอดตรงนี้ แต่เงินที่เราได้ทำการฝากไปนะคะ ก็เข้าค่อนข้างเร็วนะคะ แต่ว่าต้องดูในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ หรือว่า เอ็ม ที ไฟว์ นั่นเองอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาถอนเงินกันเลยนะคะ ซึ่งวิธีการถอนเงินเนี่ยเรานะคะ ก็เลือกบัญชีที่เราต้องการถอนเงินอ่ะแล้วเราก็กดถอนเงินได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะเข้ามาส่วนของการบริหารเงินนะคะ ในส่วนของการถอนเงินตรงนี้นั่นเองนะคะ เราก็เลื่อนลงมาเลย ก็จะเจอวิธีการถอนเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็น online bank transfer Neteller Skrill ซึ่งวันนี้นะคะแอดเนี่ยก็จะมาทำการถอนเงินผ่าน online bank transfer นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยถอนเงินนะคะ ก็สามารถกดตามแอดได้เลยนะคะ ก็กดไปที่ online bank transfer ตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะเราเนี่ยก็มาทำการกรอกข้อมูลค่ะ ก็จะมีให้เรานะคะเลือกชื่อธนาคารนะคะ แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเราลงไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเนี่ยกรอกจำนวนเงินที่เราต้องการถอน ไม่ว่าจะเป็นไทยบาทหรือว่าดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็สามารถกรอกช่องไหนก็ได้เลยนะคะอ่าแอดมินก็จะกรอกเป็นช่องดอลลาร์นะคะ เป็น หนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งแอดนะคะก็จะทำการถอนเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในบัญชีเลยนะคะ พันกับอีกศูนย์ สาม นั่นเองนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็กดร้องขอค่ะ พอกดไปแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เด้งขึ้นมานะคะ ว่าคำขอถอนเงินของเราเนี่ยจำนวนเงินเท่านี้นะคะ ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับอีเมลยืนยันด้วยนะคะอ่ะแล้วกดเข้าใจแล้วอ่ะเราก็เข้าไปที่อีเมลของเรานะคะอ่ะ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยก็จะมีการส่งอีเมลมาแล้วนะคะว่าเอ่อเขาได้รับคำขอถอนเงินของเราแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะก็ทำการรอเงินนะคะ เข้าบัญชีของเราได้เลยนะคะ แต่ว่าอีเมลอันเนี้ยต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ อีเมลถึงจะส่งเข้ามานั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะแอดมินก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในแบบ สาม นาทีไม่เกินนี้นะคะทุกคน เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ในส่วนของ หน้าหลักของบัญชีของเราเลยละกันนะคะอ่ายอดเงิน balance ของเรานะคะ ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในบัญชีของแอดแล้วนั่นเองนะคะ ถือว่ารวดเร็วมากๆนะคะ ใครที่ชอบการฝากการถอนเงินเร็วนะคะ แอดมินแนะนำโบรกเกอร์ XM เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ทาง XM นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นโบนัสเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับไปเลย สามสิบ ดอลนะคะ โดยที่ไม่ต้องฝากเงินนะคะ แล้วก็เอาโบนัสไปเทรดกันได้แบบฟรีๆเลย แล้วก็กำไรสามารถถอนได้ด้วย หรือว่าจะเป็นโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดถึง ห้าร้อย ดอลลาร์เลยนะคะสำหรับการฝากเงินครั้งแรก แล้วก็จะมีโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะสำหรับการฝากเงินครั้งต่อไป ถือว่าแจกแล้วแจกอีกนะคะ XM ของเรา ก็สำหรับการถอนเงินกับโบรกเกอร์ XM นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยไม่ยุ่งยากแถมรวดเร็วมากๆนะคะ และก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง TradeRider กันด้วยนะคะ